มึงขวัญเสียเนี่ยกูตีมึงมึงสมิ
จึงได้เอาอั่น ถ้าโลปลาเส้นไปใส่มาม่า
โอ๊ย กูหากันซื้อมาบอกแล้ว
วิถีวิถีเด็กหอ
เศร้าไป
พี่น้องวิถีเด็กหอ
กระทบใจมึงบอกได้ยังไง
เด็กหิวหนึ่งอัตรา เรื่องของเรื่องไม่ได้หิวหรอก เห็นน่ะเห็นน้องเบคกินก็เลยแบบว่าอยากกินด้วย ทนไม่ไหวแล้วจะว่า เราคนนี้ อืม
วิ่งเสียงถอนหายใจคนปล่อยลงบทบาทนี่
อายอายเอิ้นพี่น้องอั่นทาง YouTube กินข้าวนำแหน่
โอ้ย มันเป็นหนังกล้วยอ่ะ
พี่น้องมากินข้าวได้จ้า
โอ้แม่นกินมาม่าได้จ้า ส่วนพี่น้องทั่วโลกมากินข้าวนำเฮาแหน่กินกินมาม่านำเฮาแหน่ แต่เพิ่นเพิ่นมาอีหลี
พี่น้องมากินมาม่าแล้วจ้า
เอ้าถ้าเพิ่นมาอีหลีมันสิพอกันติ
มึงมาตั้งมาอธิบาย
หลายคนอยู่เดะป้าว่า
นี่เป็นต้นไปมึงสิว่ามีกูอยู่มึงแล้ว
กินคนละแผ่นจ้า
เออ ถ้าเพิ่นมาอีหลีจั่งใดก็บ่อิ่มกันบัดนี้ บ่ต้องมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นสิกินบ่อิ่ม
ขึ้นไป เดี๋ยวก็สุดมาก เอาเอาของมึงจะเอาอะไรกูเก็บไว้ให้มึงเลยซ้ำนี่อ่ะ มาดูแลกูวะฮะ หวยสร้างมาหัวเงินมึงก็ไม่เอา
หัวหยัง เฮ้ยเอาขนมเบื้องให้ป้ากินด้วยหน่อย
มันสิกระโปรงมาอ่อยมึงไปกระซ่าง
ขนมเบื้อง เนี่ยไม่อันนั้นน่ะ
อยู่ห้าง
อันนี้
มึงก็ไปเก็บเอาเข้าใจปะ
อร่อยเหรอ
นี่นะคะขนมกระเบื้องนะคะ
ขนมกระเบื้อง ขนมเบื้องเฉยๆค่ะ
ไม่แข็งนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมกรอบนะคะกรอบ
โอ้โห อย่าปล่อยไว้นานนะคะ ไม่งั้นเละนะคะ โอ้โห ขนมกระเบื้อง
มึงบอกให้เงินกูมาเจละสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพัน
ใครพาทำ
กูเอาไปสี่ปี
ใครพาทำ เอาทารถใส่มาม่าอยู่นะ เขามีแต่เอาปลากระป๋องใส่
กะหรี่จะมึงมันขายบอกหรอก
ขายบอกกูซื้อเอา กะดียังไม่ได้ซื้อเอาเลย
ทิ้งไว้อีกประมาณ สามสิบนาที เลิก กรอบเลย แต่เปลือกก็แล้ว ตาโหลดเอ่อ
กูปวดร้าว
ปลาเส้นเอาใส่ในมาม่าพี่น้อง
ที่มันก็เราขึ้นมาแต่ว่าตาย
ล่าสุดกินขนมเบื้องกับมาม่าบัดนี้ โอ้เอาแต่สิเฮ็ดไปเนาะ
เสยข้าง
อีแม่เนี่ยเนาะ ตอนใจมูใจพวกอีกแล้ว มันก็ตอนใจมู
กูไม่ได้ตอนให้สูเลย
แล้วตอนใจไป
กูตอนให้ส่งกู
ไอ้ป้าต้องนั่งสิ
มันเปลี่ยน
เอาผู้ใด
นี่แหละป้าสิได้เอาอัน น่าไปว่า คนอยู่นี่
ต้องการฉีดของที่ในโลกมันมีสิ่งเสีย มี กูจังก็ว่าตอนผู้ใดบอกนะ
ขนมเบื้องกับมาม่านะ
สูสูก็ต้องตก
เอาก็ต้องใจเป็นยังไง จับว่า มันกะตีมึงแล้วมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
อีบางลูกมันเสียตอนกูใส่อีเมียถ้าเขาเอาปืนไว้ยิ่งตายแล้ว
นั่นแหละเขาเรียกว่าฮักเกินตาย
มันมาจากสัตว์ได้พอลูก
ลูกพ่อที่ ที่ห่าง ช่วยกันมาผมก็เชื่อ ที่ผมบอก
มันมาจากสัตว์ได้กับคุณพี่แท้ เขาเป็นกระเทยเขาต้องหูจักซอยเขาป้องกันเจ้าของ
เอาจริงๆไปตีเขาจะไหนเขาเป็นกูแบบไหน
ฮัลโหลแม่ป้า
เฮ้ยเป็นหยัง
แม่ป้าซื้อโจ๊กมาให้นะจ้า
แม่ป้าใด
แม่ป้าอ้วน
แม่ป้าทางใด
ตั้งใจ
แต่เสียดายพี่น้องแต่เสียดายเขาเป็นบ้า เขาเสียงดีอยู่แต่ว่าเสียดายเขาเป็นบ้า
มาแล้วกิน